สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิว Cleansing Garnier ขวดสีชมพูนะคะ
Artlist.io.
สิ่งที่ต้องมีคือสำลีนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ย้ำนะคะ หน้าสดมาก ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ
Music licensing reimagined.
มาดูกันนะคะว่าทั้งวันมีอะไรมาอยู่บนใบหน้าเราบ้าง เพราะเจอทั้งฝุ่น PM 2.5 และมลพิษทางอากาศ ดูผลลัพธ์ที่ได้นะคะ และนี่คือฝุ่นที่ใช้ชีวิตมาทั้งวันนะคะ ตัวนี้เลยค่ะที่ทำให้เราเป็นสิว สามารถเช็ดได้ทุกจุดที่ต้องการทำความสะอาดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันนะคะ
Artlist.io.
ว่าเจ้า cleansing ตัวนี้สามารถเช็ดลิปสติกที่กันน้ำออกได้ไหม อันนี้ขอทำใจแป๊บหนึ่งค่ะ ขีดขีดถูถูไปเลยค่ะ และจะเอาเจ้าคอนซีลเลอร์ตัวนี้มาถม
Music licensing reimagined.
ถมถมด้วยนะคะ นี่นะคะ ปาดปาดปาดไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาซับความมันมันออกนิดนึง และนี่คือใช้ทิชชู่เปล่านะคะ ถูไปเลยค่ะ สมมุติว่ามือนี่เป็นใบหน้าของเรานะคะและใช้แค่ทิชชู่หรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ cleansing เช็ดออก มันก็จะทำให้หน้าอุดตันและเกิดสิวค่ะ แต่ถ้าหากว่าลองหันมาใช้ cleansing ดูนะคะว่ามันจะเช็ดออกไหม
Artlist.io.
นี่นะคะ ปาดเลยค่ะ ถูถูไปเลยค่ะ นี่นะคะเช็ดออกหมดเลยค่ะ ใบหน้าเราก็จะไม่เหลือสิ่งตกค้าง ที่ทำให้เกิดสิวอุดตัน สินค้าตัวต่อไปนะคะ เป็น cushion
Music licensing reimagined.
ของโซลา มี SPF 50 PA บวกบวกเลยนะคะ มีทั้งแบบตลับและแบบซองนะคะ มาดูนะคะว่าครีมซองในเซเว่นราคาแค่ 59 บาท จะปกปิดดีแค่ไหน เราจะทดลองทาแค่ข้างเดียวนะคะ ข้างที่มีรอยสิวเยอะๆ ดูเลยค่ะ หายไปกับตาเลยค่ะ ปกปิดดีไม่ดีดูเอานะคะโซะกันน้ำด้วยนะคะ ดูค่ะ ดูเลยค่ะ
Artlist.io.
นี่ค่ะ ใช้ทิชชู่แผ่นเดียวซับซับนะคะ นี่ถูถูด้วยค่ะ วนๆ ไม่หลุดแถมยังปกปิดดีอีกด้วยค่ะ จบการรีวิวแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบนะคะ บ๊ายบาย